เขาไม่ใช่นักสู้ เขาไม่มีอาวุธ ไม่มีพลังเหนือมนุษย์ แต่เขาคือคนที่ทุกทีมต้องการ Elliot พนักงานส่งพิซซ่าจาก Builder Butter Pizza ผู้โด่งดังจากเกม Work at a Pizza Place เมื่อ Elliot ถูกดึงเข้าสู่ Forsaken Elliot ได้ทำหน้าที่เป็น support และคอยช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากฆาตกร แม้เขาจะไม่ได้ต่อสู้โดยการใช้พละกำลัง แต่เขาคือ support ที่คอยสนับสนุนผู้รอดชีวิตคนอื่นในเกม Forsaken เรามาพูดถึง Elliot กันเลยดีกว่า Elliot จะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ความยากในการเล่นอยู่ที่ สอง มีเลือดอยู่ที่ แปดสิบ ความเร็วปกติอยู่ที่ สิบสอง ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ Stamina หนึ่งร้อย Stamina ลด สิบ หน่วยต่อวินาที และ Stamina เพิ่ม ยี่สิบ หน่วยต่อวินาที Elliot มี สอง Passive และ สอง skill Passive ที่ หนึ่ง Order Up หลังจากที่ทำ quest เสร็จการ heal ของ Elliot จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถซ้อนกันได้ แต่จะจำกัดไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Passive ที่ สอง Deliver Resolve ผู้รอดชีวิตคนใดก็ตามที่ได้รับความเสียหาย สิบห้า หน่วยขึ้นไป จะทำให้ถูกไฮไลท์ให้ Elliot เห็นเป็นเวลา สี่ วินาที skill ที่ หนึ่ง Pizza Throw Elliot จะทำการโยนพิซซ่า หากมีผู้รอดชีวิตมาเก็บพิซซ่า ผู้รอดชีวิตคนนั้นจะได้รับเลือดจำนวน สามสิบห้า หน่วย หากไม่มีใครเก็บพิซซ่าจะถูกไฮไลท์ทำให้ผู้เล่นมองเห็นเป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งพิซซ่า Elliot ไม่สามารถเก็บได้ และจะหายไปหลังจาก ยี่สิบห้า วินาที เอฟเฟกต์การรักษาของพิซซ่าจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ Elliot ที่มีจำนวนมากกว่า หนึ่ง ตัว แต่จะถูกจำกัดไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สอง Last House เมื่อมีผู้เล่นมาเก็บพิซซ่าของ Elliot ก่อน Elliot ถึงจะได้ skill นี้มา การใช้ skill นี้จะทำให้ Elliot ได้รับ speed ระดับ สาม เป็นเวลา สาม วินาที skill หนึ่งจำกัดการใช้แค่หนึ่งครั้ง ไม่ใช่ว่ามีผู้เล่นเก็บพิซซ่าของ Elliot สองครั้ง และจะใช้ได้สองหน เทคนิคและแนวทางในการเล่น Elliot Elliot เป็นตัวละคร support ที่เล่นง่าย skill หนึ่งใช้ในการ heal ผู้เล่น ส่วน skill สองใช้ในการวิ่งตามหาผู้เล่นและช่วย heal หรือว่าจะใช้วิ่งหนีฆาตกรก็ได้